วันนี้นะคะเราก็จะมา เล่น Minecraft นะคะ ภาพอาจจะเร็วไปนิดนึงนะ เพราะว่าตอน อุ้ยซอมบี้พีซี พี่ฆ่าแป๊บอะอุ้ยแต่มันหลอกเรานี่แบบ ฆ่าฆ่า ฆ่าฆ่าฆ่าแต่ก็ต้องฆ่าอยู่ดีอะ ทำไมอะ โอเค แล้วก็ถ้าเราเล่นแบบมีหัวใจนะคะ เราก็จะได้เลเวลกับเนื้อมันมา แต่เราก็ยังเก็บมันไว้นะคะ โอเค คือเกลียดมากเลยซอมบี้พีซีมันน่าเกลียดอะหน้าตามันแบบน่าเกลียดมาก โอเค แล้วก็จะมาดูที่บ้านเราบ้างนะคะ หมูถอยดิอ้วน นะคะ ก็บ้านเราจะเป็นประมาณนี้นะคะ แมงมุมด้วยนะคะ เราก็จะไม่สนใจแล้วว่าแมงมุมแบบนี้ในเกมเราไม่กลัว แต่ว่าถ้าแมงมุมตัวจริงมันตัวเล็กเรายังกลัวเลยอะ เป็นคนแพ้ฝุ่นมากอะเราเป็นคนแพ้ฝุ่นอะ ประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ คือเราจะบอกว่า ข้างในบ้านเล็กมาก มันอยู่แบบว่าตรงนี้นะโครงสร้างมา สร้างมา นี่อุ้ยใครทุบฉันออกไป อันนี้นะคะก็จะเป็นโซนแบบ ชิวๆซอมบี้เข้าบ้านแน่นอนแน่นอน โอเคโซนประมาณนี้ ดูทีวีนั่งจิบชา อันนี้ค่ะจะเป็นห้องครัวนะคะ ก็จะมี อันนี้ตู้เย็นแต่ไม่มีของ เราไม่อยากสร้างอะไรของเยอะแยะมากมาย ปิดโอ้ปิดปิดห้องออกไม่ได้ โอเค ก็อันนี้นะคะเป็นห้องน้ำ อันนี้เป็นที่ล้างมือนะ มีค่ะจะอาบน้ำต้องอาบข้างบนนะ แล้วก็เป็นชักโครกโถส้วม โอเคออกกันเลยดีกว่า ไม่รู้ทำไง คือภาพเร็วไปนิดนึงนะขออภัยด้วยเพราะว่า คืนนี้เนี่ยปกตินะ ประตูเนี่ยประตูบานอยู่เนี่ยมันออกยากมาก โอเคเราดูชั้นสองกันค่ะคือถามว่าทำไมเราทำชั้นสองไว้ข้างในเลยอะ คือมันทำแบบข้างนอกยากเย็นนะ ก็คือ อยากได้แบบสวยๆชิลๆแบบเนี้ย เลิกงานมามันต้องแบบประมาณนี้มากคือขึ้นบันไดคือแบบหน้าบ้านก็ขึ้นบันไดแล้วก็จบเลย คืออีกอย่างนะคะมันเย็นมากประมาณนี้ นี่นะคะคือห้องของเรา เราก็จะมี โอ้ละ ล็อกอินเดอร์ก็จะมี อันนี้นะคะจะเป็นเตียงนะคะเป็นเตียงนอนเราก็จะนอนได้ นอนไม่ได้นะคะนอนไม่ได้ อันนี้เป็นพวกคอมพิวเตอร์ค่ะไม่รู้ว่าสร้างมันเปล่า อันนี้นะคะเราลอกของพี่ตูนมาแต่ว่าเรา ทำไม่เหมือนค่ะ ลอกเขามาแค่ไหนเขาทำสวยเราทำไม่สวย ก็ต่างกันค่ะเพื่อนพี่น้องแล้วแต่ใคร ก็อันนี้นะคะก็เป็นตู้เย็นแต่ไม่มีของเหมือนกันโซฟาค่ะไปนั่งได้ไปเล่นได้ ห้องน้ำนี่จะแคบไปแล้วนะ คือตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้สร้างอะไรเยอะแต่กลับมาต้องสร้างให้เยอะที่สุดก็คือเราจะมี ชาอะไรนะ อันนี้เลยนะ ไอ้นี่ที่ล้างมือใช่ เป็นสัตว์แล้วก็อันนี้คือชักโครกนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นที่อาบน้ำนะคะคือบล็อกนี้เป็นบล็อกน้ำนะคะ อ้าวไม่ใช่บล็อกน้ำค่ะไม่เป็นไร ก็คือใครเคยเล่นบล็อกน้ำไม่รู้นะคะ แล้วก็แบบเล่นแล้วทำมาสร้างบ้านเห็นมันบล็อกสวยๆน่ารักดีมันก็ดีไงสร้างแล้วคุณจะผิดหวังด้วยความที่พอแล้วคุณจะเห็นน้ำซึมออกมานะคะ โอเค นี่แล้วก็นี่ค่ะเป็นน้ำแบบนี้นะ เอามาแช่แต่เราได้สร้างทีวีอยู่นะ เพราะคลิปที่แล้วเรามีทีวีใช่ไหมแต่เรายังไม่ได้สร้างเรารีบจนแบบ จะตาย อันนี้คือเราก็เชื่อเหมือนกันนะ เชื่อเหมือนกันแต่อันนี้ เป็นเหล็กบานอันเล็กๆนะ โอเค
จากจังหวัดสุรินทร์คราวนี้ขึ้นเหนือ
กับที่ห้องนะประมาณนี้นะ
ที่จังหวัดลำพูนครับ ไปดูตลาด
ก็ไม่มีอะไรมากนะคะบ้านเราเพราะว่าเพิ่งสร้างแล้วก็
เราเคยเห็นตลาด
เราไม่ได้คิดตกแต่งอะไรมากแล้วก็พื้นที่จะเหลือเยอะมาก
ที่เป็นปิกอัพแต่ที่บ้านเราว่าไม้ครับให้ดู
ไม่ได้เยอะหรอก
สำหรับยางนี้ก็จะซื้อปิกอัพครับเอามอเตอร์ไซค์ไปก่อน
เชิญกลับไปห้องเถอะไปเพื่อน
แต่ว่าของที่ไปขายนั้นอยู่ในรถปิกอัพครับ
เอ้า ค่ะกลับ
ของสดของคาวของหวานมีหมดครับ
ไปแล้ว คือทำไมอันนี้มันไวต่อเพราะว่ามันคือบันไดของแท้นะมันก็เลย
ตระเวนตามหมู่บ้านต่างๆย่างถึงที่ครับชาวบ้านชอบมากครับ
เร็วแบบ ผิดปกติเอออย่างเงี้ยโอเค
คุณป้าเป็นคนอัธยาศัยดีด้วยแล้วก็สินค้าก็เป็นสินค้าดีจริงๆราคามีตั้งแต่
สำหรับวันนี้นะคะเราก็ต้องลาด้วยแบบว่าเช้าๆหน่อยโอเค
5 บาทสูงได้ถึง 100 บาท ดูครับ นอกจากมีของพื้นๆแล้ว
ตอนนี้ค่ะก็ขอตัวแม่นะคะ
สินค้าหายากอย่างไข่มดแดงก็มีขายครับ
ขอตัวนะคะ ก็คลิปหน้าครับ
เขียดแห้งครับนี่ครับเอาไปทอดเอาไปย่าง
ก็ถ้ามีอะไรก็สามารถมาเม้นบอกกันได้นะคะแล้วก็
อยากทานเขียดสดเห็ดมีครับนี่ครับเขียดสด
แล้วค่ะก็จะ อุ๊ย อะไรอะเมื่อตะกี้เห็นปะ
โอเลี้ยงชาเขียว
เฮ้ย ดาวตกปะ
มีหมดจริงๆชาวบ้านบอกว่าสินค้ามีครบเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ต
เฮ้ยเห็นกันว่าเมื่อตะกี้นะแบบ อะไรฉายลงมาก็ไม่รู้อะ
แต่ดีกว่าซูเปอร์มาร์เก็ตก็คือว่า
อะไรเห็นวิบวับ
อยู่ที่บ้านตลาดมาหาครับ ดีจริงๆฟังเสียงชาวบ้านครับ
ฟ้าแลบอ๋อฟ้าแลบฝนจะตกนะ เออฟ้าดาวตก เฮ้ยแล้วมาไอตัวที่มันจะมาจากนรกประตูนรกอะ มาได้ไงอะเธอ เฮ้ยนั่นไงนั่นอะ
นั่นแหละครับชาวบ้านบอกว่ามีทุกอย่างไม่ต้องไปกาดกาดก็หมายถึงตลาดครับ
โอเค รู้ละอะไร
ช่วงสุดท้ายไปที่อำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองครับ
โอ้ทำไมเสียงมัน
นี่เป็นบรรยากาศของงานสดุดีวีรชนคนแสวงหาอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองครับ
ใครตายเพราะว่าเราเกลียดตัวนี้มาก
เรื่องราวบางระจันคงทราบดีนะครับว่า
ไม่ชอบเลยเก็บ
นักรบบ้านบางระจันหลายคนเป็นคนแสวงหาครับ
ให้หมดนะ สำหรับวันนี้นะคะคลิปนี้ก็บ๊ายบายดีกว่าเราจะลากันด้วยภาพ
ไม่ว่าจะเป็นนายโชตินายแท่นนายอินนายเมือง คนแสวงหาทั้งสิ้นครับ ก็เลยมีการรำลึกถึงคนเหล่านี้ครับ
สวยๆจากมุมดีๆของทุๆอะไรก็ไม่รู้
ว่าแสวงหาในยามสงบนั้น
สำหรับวันนี้เราก็จะไปวันใกล้กันหน่อยโอเค
สาวๆหนุ่มๆก็สนุกสนานอย่างที่เห็นนะครับ รำกันสวยงามมาก
สวัสดีนะคะก็
ไอ้หนุ่มย้อนยางเห็นสาว
บ๊ายบายสวัสดี